กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสนีคือเก่าพี่น้อง เฮามาหาหลอดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ไล่พี่น้อง ระวังมันไล่เด้อน้องนาด มาหาน้องนาดกับอันแม่น้องกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ยมาหานำกันสามคน สนีก็เป็นตากล่องเองคือเก่าพี่น้อง
ไม่ไหลแล้ว
ฮะ
ไม่บงกับพี่
เอ้ยทำไมบงกับมีบ่ โอ้ทำไมบงทำไมไหลพี่น้องแกงแซ่บพี่น้องเอ้ยเอาไปสุดอย่างโลดเฮาได้มาแล้วนะถ้าพ่อแหงอยากมาหาลายมือเลยได้พี่น้องเพิ่นอยากกินแกงน้ำไม้ไหลเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้องพบพ่อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นน้ำไม้น้ำไม้บงพี่น้องน้ำไม้บงมันสิบ่เป็นน้ำเนาะมันสิเป็นแบบนี้เนาะ
แมน
นี่คือน้ำไม้บง มาหากับชะนีป่าแล้วก็แม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หน้าพี่แหละมากับไกลเติบเนาะห่างจากบ้านมากัน
เบิ่งเฮาสิเบิ่งกอนี่พี่น้อง อุ้ยกอนี่ก็มีเด้อน้องนัดมาเอาแน่ นี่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 เขาไปเบิ่งดู
ไปมาหา
ยอดทั้งเทิงน่ะก็มีลอย ยอดทั้งเทิงหัวเจ้าน่ะ ข้างข้างนี่ข้างมือเจ้าน่ะ ป้าน้องนัดตาบอดพี่น้องเอ้ยสนียัง
บ่เห็นพี่น้อง
สนียังเลียเบิ่งสนียังเห็นเลยพี่น้อง
เห็นเลย
ตาเพิ่นบอดเลยรอพี่น้องเอ้ย สนี่บ่อยากสิเว้าเลยสนี่ขนาดตานั่นนี่ตั้งเห็นหงเสย
นี่กับตาเลย ใส่สนี่อีกได้อันหนึ่ง
หาหน้าข้างมือเจ้าหานะ
แหนงมานี้
แหนงมันนี่เหลว
ปะหาหน่อผม
เพิ่นบ่เห็นแหนงมันไปหา
โอ้พี่น้อง
นั่นน่ะไปจากได้หาหน่อมันพุ่นน่ะ แม่น้องกิ๊กนี่หาให้เฮาหรือว่าหาเพิ่นเมื่อแกงเองเนาะ
หนาสดๆได้นี่นะพี่น้องเอ้ยหนาสดได้นี่
หาเมื่อแกงเองบ่ แม่น้องกิ๊กหาเมื่อแกงเองบ่ เพิ่นสิหาให้เฮานำอยู่เพิ่นว่าพี่น้อง
กับใจเมื่อแกงที่กระเพาะ
เพิ่นหาหมานเด้อแม่น้องกิ๊กนะพี่น้อง ผู้เพิ่นหมุนป่าเข้าไปผู้
ไปทางไหนวะท่าน ความหัวซะสิ โอ้ยจะความหัวได้ยังไง
โอ้ยตากพ้นตกแห้งกับน้ำก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องน้ำหวยน้ำแตกแกง
อันนี้ป่าอันนี้เป็น
ฮะ
อันนี้เป็นไม้ไล่
ป้า พี่น้องมึงแน่
อันนี้เป็นไม้ไล่พี่น้องเบิ่งเขา
โอ้ ยสับสิม่วนน้องนัดเขาก็ได้กะดึงพวดดึงพวดโลดน้องนัดนะพี่น้อง
เบิ่งเขาสิบอกเกี่ยวกับไม้ไล่นะเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยเขาสิให้พี่น้องเขาไปเบิ่งในในกับมันฮูกโคก ทีนี้ก็ยืนอยู่นอกพี่เละ
ชาเบิ่งต้น
ใช่
ชาพี่น้องเบิ่งต้นมันเป็นเนาะ
โอเค
นี่เขาฮักเอาแบบสั่นๆ
พี่น้อง ปาดโตพี่น้องได้หลายอันเติบได้ได้เฮา
แอนปั๊ม
พี่น้องเฮาก็สิพาพี่น้องขวมน้ำไปพังเบื้องนะพี่น้องเลย น้ำไหลจากจากเฮาสิขวมไปพังเบื้องน้ำบ่ลอย
แล้วจะพาพี่น้องเขียนเอง
อืม
นั่นลื่นกับพวกนั่นเด่นโทรศัพท์ก็อยู่ในโทรนี่เฮ้ยลงนี่จ้ะ ไม่หาแล้ว
บ่ได้เลื่อนบ่น้องนัด
พอคอยมาเด้อ
โดย น้อง ทั้งได้น้ำไม้ไหลพี่น้องเอ้ยนี่ ทั้งได้เฮ็ดหลังโง่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พาดทำไมมาพอต้นดอกจุ่มๆนะคือสิคักเนาะพี่น้อง อันนี้มาพอต้นบานแล้วอุ้ย สิบมนใช่ปะเนาะ ยันเพิ่นอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย ในก้อนไม้พี่น้อง อืมอยู่ในก้อนไม้ไหล เฮ้ย พี่น้องเอ้ยดอกจุ่มงามงาม นี่ขึ้นมาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้อันใหญ่เติบพี่น้อง ใส่มีอีกอยู่บ่ ไม้ไหลพี่น้องสงบสงบอยู่นี่ โอ้โห อืม นี่ไร ใส่มันมันนั่นมืดพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องส่องมากับข้าพี่น้องก็สักบ่เห็นเพิ่น พี่น้องน้องนัดเพิ่นเก็บอันนั้น เก็บผักน้ำลายกับแม่น้องกิ๊ก
เก็บปลากำไรมันกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มากินกับแกงหน่อไม้มันเป็นอะไรผักน้ำลายน่ะ
พักกำไรพี่น้องไว้เอาตามหน้า
โอ้มันอยู่ในน้ำนะ
แม่
อืม
เอาตามหน้า
แม่น้องกิ๊กเก็บว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
และอู้เลิกด้วยนั่น ของยางบ่มีเอ้ย
บางอย่างกับบริถือมา อันนี้สนี่ฮะนี่นี่พี่น้องเอ้ยน้ำไม้ไหล
ร้านไรมันจะนี่อยู่วางเพิ่งอะไรกันนี้
น้ำไม้ไหลอ้อยต้อยพี่น้อง
อันนี้คือผ้ากำไรพี่น้อง
โอ้ยสิมาเปื้อนเฮ็ดเต็งน่ะเนาะเต็งได้เฮ็ดอยู่สองดอกนั่นนี่
เฮ็ดยัง
เฮ็ดละโงกมันอยู่ในอะไรเด้มันอยู่ในก้อนไม้
อืม
อ่าแม่น้องกิ๊กจะสิเต็มกระตา เฮาขวบไปฝั่งนี้เลยบ่
เต็มกระตาเฮ็ดน้ำ
บ่เฮ้ยขวบไปฝั่งนี้เลยบ่ อ่าเจ้าพี่น้อง
น้ำมัน
สนี่ก็สิเปียกไปแล้
ห่วยนี่แหละตอนตอนนั้นน้ำมันหน่อยเลยบ่อยากเปียกให้น้องขอดอ่อง
ว อืม มากับน้องขอดนะ สนี่พาพี่น้องขวมน้ำพี่น้องเลยอุ้ย ป้าเติบเลิกเติบเลยเนาะ ย่างหาในห้วยบาดนี้พี่น้อง เขาลงมาย่างหาในห้วยต่อ อ่าพี่น้องพ่อเฮ็ดละโงกต่อพี่น้องเอ้ย อยู่โกนหวยพี่ได้เฮ็ดละโงกยังมาออกโกนหวยเนาะ ป้าน้องนัดบ่เลือกบอลออกอีหลีรอนี่
แม่
โกนหวยเขาออก โอ้ยมันสิเต็งกับอันหน่อไม้ แตกเบิดแหละพี่น้องเอ้ย อุ้ยทั้งหน่อไม้ทั้งเฮ็ดพี่น้องเอ้ยสนี่เอาทุกอย่างเลย มุนป่ามุนดงพี่น้องเอ้ย น้ำมาไหลพี่น้อง เข้ามาพ่อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ยังไม่มีเสียมซับ มีอยู่สองหน่อพี่น้อง หน่อหนึ่งอันนี้ก็หน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่แบบนี้เลย หน่อไม้นะพี่น้อง ทางน้องนัดมาซับพี่น้องเอ้ย
แม่ถ้าเป็นคนถือศีลพี่น้อง
หน่อคือหน่ออยู่ไกลแท้เนาะเฮ้ย
เออ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าหน่อไม้คันอยู่ใกล้ๆเขาเอิ้นว่าตะปู
อืม อืม
โอ้ยบัดเนียน มีไม้นั่นพี่น้อง
เอ้ยสับเอาเกียนไรน้องนาด
นี่แหละเนาะ
อืม ต้องสับเอาแก่นไปได้ก็ได้เนาะพี่น้อง
นี่ บริเก่งพอดีงาม
พอดีงามเลย นี่นี่อันหนึ่งนี่ น้องนาด อืม
โอ้ยใบไม้พี่น้อง พี่น้องก็สิหนัวคูน้ำเชียงใบไม้นี่แหละเนาะ
อืม แม่นความโอ้ยคือแก่แท้น้องนาดซับออกนี่แน่
แก่ไป
ทีนี้ก็
อุ้ยอ่อนไปพี่น้อง
อ่อนไปน้องนาดเอ้ยแก่ไปอ่อนไป
แม่นอันใดก็บอกพอดีจักอย่าง
ไปเฮาเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเฮาหาหน่อไม้ไหลพี่น้องเฮาหักออกมากันอันปักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย หักออกมาจากกอนี้ ต้องเบิ่งคักๆนะพี่น้องเบิ่งบ่คักนั่นบ่เห็น สนี่น่ะบ่เห็น จะก้มส่องเขาไปคักๆจะได้เห็นพี่น้องเอ้ย ป้าอันนี้มันเป็นดง ดง ป่าดงพี่น้องเอ้ย ตึบหนาใหญ่ที่เรา จะไม่ใช่ก่อนหรอไม้ อยู่ตามป่าตามดงแบบพี่น้องเลย พาพี่น้องเลาะดงเมื่อนี่ก็ก็ อุ้ยน้ำกับกัดพอนะ น้ำกับปักพอน้ำ พ่อพี่ว่าน้ำกัดว่าซะ พี่เป่าถือพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่นะไม้ไหลพี่น้อง ทางขมุกขมกเนาะ หาม้วนม้วนพี่น้องเอ้ยแต่ใครพี่น้องมาหานำเด้ พี่น้องอันนี้กระดังขมกอยู่ นี่โอ้ยเฮาบ่มีบักเสียมพี่น้องเอ้ย น้องหนัดเพิ่นอยู่ใกล้เฮาก็เลยบ่อยากเอิ้นเพิ่น เป็นได พี่น้องมาพ่อแม่น้องกิ๊กเพิ่นนั่งถาน้องหนัดอยู่ น้องใหม่ของแม่น้องกิ๊กพี่น้อง
เต็มตาพี่น้อง สบายดีพี่น้องเฮาบ่ใส่วอมก็ยุ่งลาย
ยุงกัดแก้มกัดข้าง ป้าดต
ยุ่งลายพี่น้องเอ้ย
สะอ่อนบ่พี่น้องอันนี้ของสนีพี่น้องเอ้ย ของสนีทั้งมีใบยาหนอกยานางนำมีใบยานางนำพี่น้องเอ้ยเขาเก็บใบยานางไปนำ
นี่คือกัน เอาสนี่เอาทิ้ง
ป้าดต
มันเต็มตาแล้วยังสิหาไปต่ออยู่
เพิ่น แม่นเขาอยากสิหาไปต่อพี่น้องเพิ่นก็เลยเอามาใส่กระตาใหญ่ของสนีเนาะของสนีหลับบ่หลับบ่ไหวหลับไวพี่น้องเอ้ยเอามาใส่ลายปานใดก็ไวของสนีนะพี่น้อง บ่อั้นพี่น้องเอ้ย พูดพี่น้องเขาสิเอาเมื่อแกงสุเทาพอกินเท้าป้อนเท้าพ่อน่ะจมลายมือเลยพี่น้องเอ้ย
อยากกินแกงหน่อไม้ไหลนะ
แม่นสิไปหาเองซะบ่เพิ่นว่าเฮายังดำไห้ดำนาเนาะ
เรามากเนาะ
แม่นคน
เราว่าซีนไทยเนี่ยบอมาใกล้ก็ได้
คน คนอื่นเขาบ่ได้มากไงอุ้ยเฮ็ดปวกมาแต่ไสนี่เฮ้ย
เอามาแต่คุณเลย
ป้าพี่น้อง แม่น้องกิ๊กยังได้เฮ็ดปวกอยู่เลยพี่น้องได้ลายบ่เฮ้ย
ได้หลายเติบพอแกง
อุ้ยแบบมาปนกับหน่อไม้พี่น้องแตกเบิดเลย
แต่ก็เห็นแล้วมันบ่มีธงยาง
ป้าได้เต็มตาพี่น้องเอ้ยเฮายังสิหลอกไปอีกอยู่ติ
เราเมื่อแล้วบัดนี้
หลอกเมื่อเนาะ
เราเมื่อก็เต็มอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮาหลอกไปอีกก่อน พอหน่อไม้นะมีมีพี่น้องเอ้ยได้หลายหลายนี่นะ
นี่ นี่พอได้
ได้พุละตาละตาตากับบริเวณตาน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ตาใหญ่ๆทั้งนั้นป้าตัวโยงมันสิหามข่อยไปกินแล้ว
ยุงหลายปั๊บ
ป้าป้าป้านั่งบ่ได้ดอกแนวนี้
มันดงได้นี่
ตอนนี้เขายังอยู่ในดงอยู่พี่น้องในดงในป่าอยู่ หาหน่อไม้ไหลเราหาตามมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ก็ ไม้สมาลายแถะสังลางอยู่ โอ้ยจะเห็นกระตุกน้ำเสียใส่พี่น้องเอ้ย หิวน้ำได้บ้าน น้องนัดประมาณแต่ใส่นะ อ้าหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง <laughs> เบิ่งดูก่อนนี่ร้อยสิพากันเมื่อได้พี่น้องเอ้ย
อ้าวได้ไม้สองหน่อ ป้า ทุ อัน
เฮาสิเมื่อได้พี่น้อง
ป้าลุง ป้าลุงเห็นบ่อันนี้
ป้าหน่อไม้ขึ้นสำรูปสำหรับหน่อไม้ได้นะพี่น้อง
แม่หน่อไม้ข้างในกับหน่อไม้
ใส่น้องนาดใส่
อ่า
โอ้ พี่น้อง
อืม
หน่อไม้ หน่อไม้ไหลทั้งนั้นเลยเอาเลยน้องนาด
วันห้าก็สิมาฮักเนาะ
ฮักเลย
อืม
โอ
ฮักตั้ วอันบักใหญ่เลย
กอหนึ่งนะนี่พี่น้อง สมาสั่งลางอยู่น้องนัดอ่ะนะ
อันนี้อีก
อยู่พุ่นก็มีบ่ ป้าตัวน้องนัดเฮา
แม่ อันนี้ก็อันบักใหญ่
อันบักใหญ่ว่าสั่นพี่น้องเอ้ย โอ้โยนออกมาโยนออกมาพี่น้องสามอัน
สามอัน
แต่อันใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
หลับสาบจะบ่ของเขาเห็น
อืม
วัดใหญ่ อันนี้เป็นน้ำไม้ไหลพี่น้องเอ้ยน้ำไม้ไหลแล้วปลายมันจะเป็นแบบนี้เนาะเป็นคนๆเนาะ
แกงแซ่บได้พี่น้อง
แมน
นี่สนี่ได้เต็มตาเลย
ทั้งเฮ็ดทั้ง
ยานางกะมีพี่น้องเอ้ย
ยานางเขียวแกงน้ำไม้ไหล
ยานางเขียวเฮากะ
แกง สุดแซ่บน้ำแกงน้ำไม้ไหลใส่น้ำไม้เขียว
แม่น
ยานางเขียวพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ดึงเอาอยู่แถวป่านี่แหละพี่น้องยานางเขียวกัน
แมน
ถ้าพอแต่เพิ่นสิดีใจเพิ่นอยากกินหลายมื้อเลย พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอลาคลิปเลยเด้อเฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง
เฮ็ดยังไง
จักแม่น้องกี้เคมันงามก็เลยแซบเมื่อตั้งไว้อยู่เฮือนว่าซั่น <laughs> ก็เลยเอามาใส่
เฮ็ดป่าพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเอามาใส่กระต่ายของชะนีสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพบพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
แมน มีคลิปใหม่ๆให้รุ่นให้ชมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แมน ตอนนี้ก็หน้าก็ใกล้สิแล้วแล้ว
แม นใกล้ถึงพังแล้วได้พี่น้อง
ใกล้ถึงฟังแล้ว